กัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุง
กี่พันเนี่ยเนาะ
สวัสดีค่ะน้องเต็น
พลนะคะ ตอนนี้ป้ากับพี่เต็นนะคะ
ครับ
ก็กำลังไลฟ์สดกันอยู่นะคะ เมามันมาก
ธนรัชพลครบแสน
นี่นะคะ
ไลฟ์เยอะกว่านี้แล้วเนี่ยไลฟ์สามพัน
ระหว่างที่รอทนายตั้มมานะคะ
ธนรัชพลยังบอกว่าเขาครบแสนเขาจะไปรำเลยงั้นผมครบแส
อยู่ไหนครับ
<laughs>
นก่อนดีกว่า จริงๆ ไปไปรำพร้อมธนารัชพลเลย
ต้อง ต้องห้าหมื่น
request บอกว่าให้พี่เต้นครบหมื่นไปรำคู่กับเธอแล้ว
บรรยากาศ
ก็ธนารัชธนารัชพลคือครบแสนเขาบอกว่าครบแสน
ไปรำเป็นเพื่อนพี่รัชพลนะ
ได้ได้
อันนี้ก็นั่งรอ
นี่นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามอ่า
ไม่รู้ว่า ลำจะออกมาแบบไหนนะ
ช่วยโหวตอะไรด้วยนะคะท่าน
ตามติดชีวิตเต็นท์นะคะคะ
นกยุง อุ้ยยังไม่ได้โหวตเลยวันเนี้ย
อีหยัง
โหวตแน่
โหลดอีหยัง
ใช่วันนี้วันสุดท้ายแล้ว
อ๋อได้ได้ได้เอามาสิเอามา
น้องเต้นชื่อช่องอะไร ตามติด
นี่นะ
เอาเครื่องนกยุง
เต็นท์นะครับ
คะก็เป็น
มาโหวตก่อน
ตามติดเว้นวรรคเต็นท์นะครับ
บรรยากาศ
ไม่เด็กรู้นะครับ
แล้วเครื่องนกยุงโหวตไปใจไหน
บรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ
ก็รอทนายตั้ม
รอบๆรอ
คนนี้
ทนายตั้มมานะคะ
รอทนายตั้มมา ตอนนี้ confirm อยู่ที่ร้านกาแฟอยู่ตรงนี้อยู่
ป้ากำลัง
พี่เต็นฝากช่องหน่อยค่ะ ฝากได้เลย
สวัสดีครับ ตามติดเต็นท์นะครับตามติดแล้วก็เว้นวรรคเต็นท์เต็นท์กลางเลยนะครับผมครับ
ค่ะ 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 อย่าลืมนะคะ เข้าไปติดตามด้วยนะคะ
ไม่ได้ไลฟ์ครับถ่ายคลิป
นี่นะคะ
ครับ
โอ้
เอาขนมให้น้องกันได้เลย
เอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อน
ขนมให้น้องได้
นี่นะคะก็ประมาณนี้นะคะ
อู้นกกลางเมืองเลย
แม่นบ่
พวกผมมานั่งกันนะ
วันนี้ มาดามจ๋ามันไม่เงียบจังเลยอ๋อ
ตอนตอนแรกร้านนี้แบบ
เอาขนมไหม
เงียบเลยไม่มีใครมาเลยแต่คือพอ
อ๋อค่ะนี่นะคะ วันนี้มาดามนะคะก็
ลุงพลป้าแตนมานี่คือแบบโอ้โหคือคืนเลยครับผม
นั่งกินขนมอยู่
อือหือแล้วทีว่าเดี๋ยวจะมีคนไปรำเป็นเพื่อนทนายแล้วว่างั้น
นอนพับเพจ
<laughs> นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ
ถ้าอยากให้เห็นทนายนะคะสามท่านไปรำพร้อมๆกันก็ต้องดัน
จะเจ็ดพันที่ครับ
อ๋อปังแน่นอนค่ะคลิปถ้าเห็นทนายตั้มจะ <laughs> ลำ
ขอบคุณครับ กดติดตามแล้วนะกดกระดิ่งให้ด้วย
มาดามครับดื่มชาไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
กาแฟไป
กาแฟ
ถ้าทนายรำแต่จะได้ล้านวิวให้กับคลิปเรา
น่าเที่ยวจังมาเลยครับผมน่าเที่ยว
อืม
เอาซาบูดไหมซาบูดซามีพ่อของบูด
ครับผม วังน้ำเขียวครับ อ่าโอโซน
อืม
อันดับเจ็ดของโลกนะครับ
ไม่ได้มาหอดเวลาหรอก
ที่โอโซนอันดับเจ็ดของโลกเพราะ
นี่นะคะ
นะครับ
ยายรองก็นั่งอยู่
ว่าอะไรเพราะว่า
มาแต่จมหา
ตรงนี้
อ่
เนาะ
นะคะ
าหน้าร้อน
ส่วนข้างๆนี่ก็นั่งไลฟ์กันอยู่นะคะ
ไฟไม่ไหม้ป่า ไม่ไม่มีใครเผาป่านะครับ
เนี่ยไลฟ์สด
บรรยากาศเลยดี
อันนี้แอดชิดกำลังไลฟ์สดนะครับแต่ไม่
หนูว่าถ้ามาหน้า
เกม
ต้องไปดู
หนาว
ด้วย
นะครับ
ก็คงจะแบบ
ไม่มีสาระนะครับ
มืดมืดมืดขอบคุณครับ
ดีมากๆ หน้าร้อนหน้าหนาวบรรยากาศดีมากๆเลยนะข้างนอก
แต่ก็ไม่ต่างกันหรอกครับกับแอดชิดนะครับ
ลมเย็นนะคะทุกคนเห็นว่ามีแดดแต่ลมเย็นตลอดเลย
ก็จะไปด้วยกัน
ขอบคุณครับเดี๋ยวถ้าผมไลฟ์ได้
นะคะ ลมเย็นมากๆนะคะเนี่ยบรรยากาศรอบๆ
นะครับแต่ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
ดันป้าห้าพันไลค์อู้ดัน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 โอ้ยคุณแม่นะจะมัน
น่าเที่ยวมากวิวก็สวยขอบคุณครับ
คำว่าเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว
อยากมีงานอยู่ลูกหลาน
ถ้าใครมาได้ก็มาได้เลยนะครับมี
นี่นะคะ เดี๋ยว
กิจกรรมให้ทำนะครับผม
ไปหาลุงพล
ร่วมกับป้าแตน
นี่
ดีกว่าว่าสั่น
กับลุงพล
ก่อนไปหาลุงพลกดไลค์ก่อนนะคะ
ยายรองก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะกำลัง
ไม่ต้องไปนะครับเดี๋ยวคนจะยางมานี่
สอนอ่าสอนพี่
ใครอื่นมาเนี่ย
เอฟซี
แต่ยังไม่บอกนะว่ากิจกรรมจะมีอะไรบ้าง
ที่เขามาก็จะทำ YouTube นะคะ
ต้องรอให้ทนายตั้มมา
ยายจำลองนั่งสอนอยู่นะคะ
บอกเองนะครับ ให้มาแถลงเอง นะ ทนายตั้มสิทธานะครับ ก็ ช่วยติดตามทนายตั้ม สิทธานะครับ
นี่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ยายรองนี่แบบว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เป็น <laughs> เป็นครูสอน YouTube ให้กับอ่า ให้กับ
โอเคค่ะ
เอฟ ซีได้แล้วนะคะเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะคะเนี่ยสอนทำ YouTube
ใจนะครับติดตามแล้วจ้าขอบคุณนะครับ
ฮะ
สอน เอฟ ซี ทำ YouTube ยายจำลอง <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ
ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่ เอฟ ซี ก็ให้ข้าวโพดป้อมเลยโอ้ฝักใหญ่มาก
ตอนนี้ใครรู้บ้างว่าทนายตั้มมาอย่าง
แล้วก็ขนมนะคะอร่อยมาก
ตอนนี้เขาไลฟ์สดอยู่
นี่นะคะขนม
ว่าต้องก็ที่ถูกไป
เขาขับรถเต้นเขาขับรถ
ตอนนี้ขับรถอยู่ใช่ไหมครับผม
เดี๋ยวจะไปลงไลฟ์ชิดลงก่อน
อร่อยมาก
ถ้าใครรู้ช่วยบอกมาทางนี้ทีครับผม
อร่อยมากเลยอ่ะ
ว่าทนายตั้มมาอย่าง
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์ขับรถ
อืม อย่าให้แกไลฟ์เลยเดี๋ยวคนจะหายหมด
สาลี
หาในตั้มหมดแหละ
โอ้โห
อืมค่ะค่ะ
ทนายตั้มนี่ขึ้น
ค่ะค่ะ
ขึ้นทีนี่คือแบบ
นี่นะคะก็มาเอฟซี
สามหมื่นสองหมื่น
ตั้งตั้งไม่ใช่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์แข่งกับทนายตั้ม
ทำระหว่างรอนะครับ
นี่นะคะก็ประมาณนี้เลยบรรยากาศ
นะทนายตั้มขับรถเอง
ระหว่างรอ
จ้ะ
อ๋อเหรออ๋อนึกว่า
เอาแมวรถมา
พี่เวียมา
บรรยากาศดีสุดๆ
บอกมา
เขาบอกหัวใจนี้ให้น้องกินอ้าว
ไปไหนครับ
ขอบคุณนะครับ
ไม่บอก
ถามข้างๆเขาหรือยังเดี๋ยวจำลอง
ไม่บอก แม่ประเดี๋ยวยังไปเรียนอยู่หรอ
ครับ
เวลาไลฟ์
นี่ยาชียาชีกินอะไรคะ
สงสัยเวลาไลฟ์สดได้ที่นั่งสองคนนะคะ
เรียนใหม่
ยาชีกินอะไร
นั่งคนเดียวก็ไม่ได้แล้ว
นมสดปั่นเหรอคะ นมสดปั่นนะคะ นี่ก็มีข้าวโพดด้วย
ตามติดเต็นท์นะครับผม
อีสานเรียกมาซิลีมาซิลีรู้จักป่ะมาซิลี
ตามติดแล้วก็เว้นวรรค
มาซิลี่
เต็นท์เลยนะครับ
แม่มาซิลี่จ้า นี่นะคะ มักซิลี
เดี๋ยวด้วย
ก็คือข้าวโพดนั่นเองเผื่อใครที่ไม่รู้นะคะก็ประมาณนี้
ช่องนายเจไม่เคยอ้าว นายเจก็มีช่อง
ตอนนี้
แชร์ด้วยนะครับ
ไม่กล้าบอกค่ะ
ใครทำได้สวยขอบคุณครับ
ตอนนี้ลุงอยู่ไหนไม่รู้นะคะยังไม่เห็นเข้ามาเลยโอ้โหอยู่ใส
คือแต่งแต่งหน้าเยอะก็อย่างนี้แหละสวยครับผม หยอกหยอกก็คือ ฝากขอบคุณแทนด้วยนะครับ
นี่ก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ อร่อยไหมป้า เขาบอกว่าพุทรานมสด เป็นไง
มีเฉพาะที่นี่นะป้า
กดให้แล้วจ้าขอบคุณนะ
ฮะ
มีเฉพาะที่นี่
ครับขอบคุณนะครับ
เหรอ
พุทรานมสด
ไม่เหมือนใครใช่ไหมลูกใหญ่เนี้ย
ตามติดเต็นท์นะครับตามติดเว้นวรรค
ใช่ค่ะ
รสชาติไม่เหมือนค่ะ
เลย
มันจะเป็นเหมือนนมสดอะป้าปกติพุทรามันจะลูกนี้มันจะแห้งๆใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะแบบเหมือนนมสดแล้วก็องุ่นนิวซีแลนด์
ไปดูลุงพล
เนี่ยที่เขาบอกว่าต้องกินพุทรานมสดเป็นไง
ลุงพลอยู่
อร่อยไหม
ลุงพลอยู่ในสวนอยู่เลยครับ
เอาคือกันเลย
แซ่บป่ะ
ผมอันนี้ผมมาสั่งน้ำยังไม่ได้สั่งเลยเนี่ย
มันจะรสชาติเป็นยังไง เหมือนนมสดไหมปะ
หิวน้ำแล้ว
นี่นะคะได้กินแล้วพุทรานมสดนะคะ
สามพันห้าแล้วนะคะสามพันห้าแล้ว
มีที่นี่ที่เดียว
เมื่อกี้พูดมากเกินหิวน้ำกินได้เลยมาขอตัวมาสั่งน้ำก่อน
ให้ลองซิมหน่อย
ติดตามให้แล้วค่ะดูนี่คนตามเยอะมากแล้วเนี่ย
แปดละ
ใกล้แล้วเหรอ
หกพันแปดละเดี๋ยวเจ็ดพันก็ลงหรอก
อร่อยอร่อย
ใกล้เจ็ดพันแล้วพี่น้อง
หกพันแปดยี่สิบแล้วขอบคุณนะครับที่บอกยอดนะครับ
นี่นะคะนี่
ไม่ไม่
ไม่ควรที่คิดแล้วนะครับ
แม่คน
นี่นะคะ
คนกำลังก็ตามแบบยอดเรื่อยๆเลย
บรรยากาศดีมากๆ
ติดตามเต็นท์นะครับ ติดตามเอ้ยตามติด
<laughs> สับสนเองแล้วนะคะ
ดู ยัง ยังยังสับสนเองเลย
เจ้าของช่องยังหลงนะเนี่ย
เจ้าของช่องสับสน
มันมันสามตอ มันสามตอ ตามติดแล้วก็เว้นวรรคนะครับ
เขาบอกหาหาไม่เจอ
ตามติดเว้นวรรคแล้วก็เต็นท์นะครับ เต็นท์กลางครับผม
แฟนน้องเต็นนะคะ
นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ
ตอนนี้ไปสั่งน้ำอยู่ครับ
หน้าร้านก็ประมาณนี้นะคะ ลุงไปไหนไม่รู้
ไม่ยังอันนี้ก็ได้
ลุงไปไหนไม่รู้
เย็นนี้แสนเก้า
อันนี้ก็สายสายมันจะของหัวป่า
ลุงไปไหนไม่รู้อะค่ะทุกคนนู่นก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะทะลุไปข้างนอก
วันนี้ถ้าถามว่าทนายใครมาบ้างนะครับก็มีทนายสิทธานะครับ
กดให้แล้วยอดชิปครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็ทนายรณรงค์นะครับ แล้วก็ทนายรัชพลนะครับ ที่จะมานะครับ
ป้าแตนนะคะ
คือมา น่าจะมาวันนี้พร้อมกันหมดเลยนะครับผม
ร้านฝากให้น้ำมัมเบอรี่
อ๋อ ทางร้าน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่ค่ะ แฟนค่ะ
แฟนมาแล้ว
มันจะเห็น
เลขา
เข้ากล้อง
ยังไง
เลขา
นี่มาคุยค่ะต่อไปเขาจะเวลาเขาไลฟ์สดจะคุยกันสองคนนะคะคุยคนเดียวไม่ได้
<laughs>
คุยคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวหายค่ะ
ทำไมมีแต่คนร้ายๆอ่ะเออ
ถ้าอยากมาหน้าค่ะมาคุยเลยนั่งมาคุยเลย ค่ะ
นี่นะคะก็แฟน
โอ้
ภรรยาพี่เต็นนะคะ
ยังไง
สวัสดี
นี่นะค
แม่รู้ไหม
ครับ
ะ
น้องเต้นถึงแสน
เป็นถึงหมื่น ถึงแสน
โอเค
หลัก
เลยเหรอ
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนที่
แสน ว่าไปขอขอให้ได้จริงครับผม
หลังจากที่ลุงไปเดิน
มีคน
ขอให้ได้จริงครับ
คนนั่งไลฟ์อยู่ข้างหลัง
ชมดูสวนกันเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศประประมาณแบบ
สามพันเจ็ดแล้วนะคะ
ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็
ฝากช่องค่ะฝากช่อง
อายเขา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเป็ดไปให้